สวัสดีค่ะ อยู่กับสามสาวของเรานะคะ คุณยายกับน้องๆนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ บ้านสามสาวของเรา อากาศหนาวมากๆนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ คุณยาย สามสาวตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลยนะคะ วันนี้ <laughs> ยายจ๋าก็เร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ดูนะคะ คุณยาย อากาศหนาวแต่ว่าก็ นอนอยู่นะคะ เห็นร่องรอยนะคะ นี่ค่ะ ดินติดแก้มเลย คุณยายฟ้าใสโอ้เคี้ยวอร่อยเลยนะคะ กินอะไรนี่ กินอย่างยายจ๋า สับปะรดเนาะนะคะ นนค่ะไปหาพี่บุญมี พี่บุญมีจ๋า แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอโอ้ยมาจ้าเอ๋สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนสวัสดีค่ะค่ะก่อนเร็ว <laughs> โชว์สวยสาวไม่อาบน้ำมีแต่ดิน <laughs> สาวไม่อาบน้ำมีแต่ดินนะคะ นี่นะคะ ก็จะนอนกันตรงนี้เลยนะคะ เอาไปไหนหนึ่งเนาะนะคะ ใครหายนะคะ ใครหาย น้องลำพูนก็จะนอนตรงนี้นะคะเอาน้องลำพูนไปไหนเนาะ นี่นะคะ น้องลำพูนทำไมวันนี้ได้ออกมาอยู่นอกบ้านเนาะนะคะ ลมก็เย็น กลางคืนก็จะมีน้ำค้างลงด้วยนะคะ อากาศเย็นหนาวมากๆ สาวน้อยของเรา คือได้มานอนนอก เป็นอย่างนี่ เป็นอย่างคือนอนนอกทำไมหน้าจ๋อยจัง <laughs> คือหน้าจ๋อยแท้ เป็นอย่างคือได้นอนนอกเนาะมีอย่างเนาะ นี่นะคะ <laughs> น้องลำพูน เมื่อคืนน้องลำพูนสร้างวีรกรรม สร้างวีรกรรมนะคะ คุณแม่จ๋า แกล้งหลอกให้ควานหลับ แล้วน้องก็ ออกมาเดินเล่น นี่ นี่นะคะ ดูหน้า เดี๋ยวเราตามไปดู ว่าเมื่อคืนไปถึงไหน มีอะไรเสียหายบ้าง ไปกันเลย นี่นะคะ มาทางนี้นะคะ นี่ค่ะ หญ้าตรงนี้ก็เหมือนเขาไม่ค่อยกินนะคะ น้องช้างต้องรอให้แก่นะคะ ไม่แวะ ไม่แวะลงป่าหญ้านะคะ นี่นะคะ ไม่แวะลงป่าหญ้า นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีมีต้นกล้วยอยู่นะคะหนึ่งกอนะคะ ตรงนี้นะคะ เราตาม ตามไปดูนะคะ ตามไปดูน้องลำพูนไปถึงไหนเมื่อคืน ขาดนะคะ เล่นโซ่ โซ่ขาดเลยนะคะ เมื่อคืน เมื่อคืนก็เหมือนเขา นอน ปกตินะคะ นอนแต่หัวค่ำด้วยนะคะ หรือว่า จะนอนเยอะแล้วก็ตื่น ช่วงดึกดึกดึกเนาะนะคะนี่ค่ะ <laughs> อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวแต่ว่า ได้ กินต้นกล้วยเสร็จก็ มาลงน้ำ ปาดนะคะ คืออาบใดเนาะ นี่ค่ะ เล่นน้ำนะคะ มาอาบน้ำเล่นน้ำ เล่นเสร็จก็นู่นเลยนะคะนู่น ถูต้นไม้ยูคาลิปหักไปหนึ่งต้น นี่ก็เป็นบ่อของเราเนาะนะคะ ก็ล้อมรั้วเป็นไม้ไผ่ไว้ โชคดีมากๆเลยนะคะที่ น้องไม่ออกไป <laughs> ไม่ออกไปข้างนอก ถ้าออกไปไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน หรือว่าข้างนอกไม่ไม่มีหญ้าเนาะนะคะ ไม่มีหญ้าต้นไม่มีต้นกล้วย นู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะมี ต้นไม้อยู่ต้นยูคาลิปนะคะหัก นี่